เฮ้ย เมื่อเจิดเกมซิ่งโทรมากลาง stream ให้ไปใส่กับ clan ลุงท็อป
ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
stream อยู่ครับ
ห้องใหญ่อยู่เหรอเล่นจบยังอ่ะ
เพิ่งสร้างอะดิ
โอ้โหคือตอนเนี้ยแบบผมเนี่ยโดนแคนลุงท็อปเนี่ย
เฮ้ย
มาหาเรื่องแล้วมันขาดคนนึงไงเองแบบว่างมาบ้างคือตอนนี้แบบไม่รู้จะเอาใครแล้วอ่ะ
เอาดีขาดคนนึงเหรอ
เออเนี่ยแล้วแคนลุงท็อปของมาครบเลยของแบบจะใส่เราเลยอ่ะ
เอ้ยคนดูผมขอไปช่วยพี่เจิดแป๊บนึงได้ป่ะพี่คนดู มันต้องไปจริงๆว่ะ
พี่ไม่เหลือใครแล้วอ่ะพี่ไม่เหลือเองอ่ะตอนเนี้ย
อันนี้งานด่วนป่ะ
อะไรนะ
งานด่วนไหม
อะไรเนี่ยตอนนี้เหลือคนเดียวฝั่ง
โอเคคนดูผมขออนุญาตนะขออนุญาตนะมา เมื่อเจิดเกมซิ่งโทรมากลาง stream ให้ไปใส่กับ clan ลุงท็อปคนดูเชียร์ใคร clan ลุงท็อปมาท้าพี่เจิดแล้วพี่เจิดขาดคนนึงไง เดี๋ยวโลแปดขอลงไปช่วยพี่เจิดหน่อย
ลุงท็อปสู้สู้นะครับ
เอาเฮ้ยเสียงใครวะเอ้ยอันนี้เสียงใครครับเนี่ย โอ้โหมันกดก่อนอะ
เหมือนกัน
เทอร์โบกด 1 เชียร์ลุงท็อปกด2
เชียร์ลุงท็อป
มา
เอ้ยอันนี้พี่เจิดฝั่งเขาตึงไหม
หูเขาบอกคือมันไปยิงพวกพี่ในห้องใหญ่อะน้องแล้วมันบอกว่าเด็ก9 ขวบยิงอะมันบอกอย่างเงี้ย
อ้าวได้ดิอย่างเงี้ย
คือฝั่งนู้นอายุ9 ขวบอะเองว่าแม่งเกินไปป่ะวะกูอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะตึงหรือเปล่า9 ขวบอะ
ได้เชียร์ใครก็คอมเมนต์นะครับคนดู
จริงเขาบอกว่าราชานอกหมอกเดี๋ยวได้นอกจอหน่อยเฮ้ย
ศึกระหว่าง เออใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับ
โอเคโอเค อุ้ยเฮ้ย
ล่วงหนึ่ง
สวยโรแบร์ต ไหวโรแบร์ตน้องเฮ้ยโรแบร์ตลวงสอง
ล่วงสอง
Blood.
ขอจับภาพหน่อย
Double kill.
โอ้ย
ไหวหรือเปล่า
ยังไง และโรแบร์ตเฮ้ย
ล่วงสาม
เฮ้ยลวงสามเฮ้ยไอโรแบร์ตเฮ้ย
นี่เหรอครับ
เฮ้ย
เอาดิ
เฮ้ย
ไม่ไหวละ
Triple kill.
ไม่ไหวละ
โรแบร์ตว่าไง
ไม่ไหวละ
เฮ้ยโรแบร์ตเกมสี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอโรแบร์ต เกินไป
ผมไม่อยากพูดมากเท่าไหร่วะ
เฮ้ยทำไมมือขึ้นขนาดเนี้ย
ผมไม่อยากพูดมากเท่าไหร่พอดีกลาง stream ไม่เห็น
โอ้ย คนดูโรแบร์ตเกมสี่
คือขอแค่บอกผมมาได้ตลอดเว้ย
โอ้ยเอาดิดี
คนดูเป็นกำลังใจให้ด้วยคนดู
จริง ตอนนี้ชนแคนอยู่นะคนดูชนแคนอยู่นะกับแคนลุงท็อปนะครับราชานอกหมอกนะ เขาบอกว่าสาขาแคนสาขานี้เด็ก9 ขวบเล่นไฮไลท์ด้วย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ยิงผมในห้องใหญ่ด้วยประเด็นอะ ยังไง
โอ้ย โอ้ยเยอะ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 
ว้ายโดนอีกแล้ว
เอาดีๆเอาดี
ว้าย อะไร
แป๊บนึง
อุ้ย ไหว
แดง
ไหว
ไหว
และโลแปด
พั
และโลแปด
นผมมีน้ำใจนักกีฬาครับ
นี่ไงนี่ไงยังไง
มา
อุ้ยเหลือ2-2โลแปด งามแล้ว
แดง
ว้ย เอ้ยโลแปดมันโหดจังวะ
อีกคนนึงอยู่ไหนวะอีกคนนึงอยู่ไหนวะ ราชาดองบอกเลยเหรอวะเฮ้ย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 
เราจะเราบอกโอ้ยเหลือนิดนึงยังไงใครเชียร์โลแปดกดติดตามขอใจมายังไง
เอี้ย มา
เฮ้ย ตอนนี้ครับผมโลแปดเจอตึงนะเหมือนจะเจอตัวตึงหรือเปล่า
โหเขาเชิงตึงด้วยเดี๋ยว
หัวนี่ตึงเลย
แดง
โอ้ยโลแปด
โอ้โห
โอ้ย
ย
โลแปดมันมาเอาตูดใส่ไอ้โลแปด
เฮ้ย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 
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนี่เป็นการหยามศัตรูเหรอครับเอาตูดใส่
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
แม่งโคตรหยามแม่งหยามจัด
ได้ โอ้ยโอ้ย โดนเม็ดเดียวโดนเม็ดเดียว
สองหัวน้องชาย
ไหวไหมพี่ไหวไหม
ไม่ต้องถามหาเดี๋ยวไม้เห็น
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาดีๆสวย
มาดิ มาดิเอาตูดคืนน่ะเอาทำตูดยังไงอะทำไม่ได้อะทำไงวะ
สวย เอ้ยมันทำไงอ่ะ
เฮ้ยมันโชว์ตูดยังไงวะ เฮ้ยกูทำไม่ได้วะ ทำไม่ได้วะโลแปดทำไงวะ
ไม่ได้มันแอนขึ้นสุดไม่ได้มันทำไงวะคนดู
เออลุงท็อปดูอยู่ใช่หรอเรียบร้อย
โดนแน่ๆโดนแน่ๆมาเปิดตูดให้ด้วยอ่ะเดี๋ยว
เรียบร้อย กูบอกเลยแม่เปิดตูดใส่พวกกูด้วยเรียบร้อยกูฟ้องลุงท็อปแน่ แป๊บนึงนะอ๋อ
ยังไง
ดูตูดยังไงวะคอนโด
แดง
กดตั้งค่าล่าที่ตาอ๋อเค
มาดิ
กูฟ้องลุงท็อปแน่เล่นอย่างเงี้ยดูแม่งปีนดิโอ้โหแม่งหลังเลือนอ่ะ
เอ้ย เอ้ยปีนด้วยปีนด้วยเอ้ยเอ้ย
โอ้แม่งอย่างเลือนอ่ะกูฟ้องลุงท็อปแน่พวกมึงเตรียมตัวเลย
114968356 5 รักไอ้แคท
สวย เอ้ยอะไร
กูฟ้องลุงท็อปแน่กูจะบอกลุงท็อปว่าไม่ให้ค่าขนมพวกมึงไปเรียน
<laughs> รักไอแคทขอบคุณครับเดี๋ยวแอปไปนะครับ
เอา เฮ้ยคนดู คือในตั้งค่าตามันอยู่ตรงนี้เว้ยนี่ใช่ป่ะนี่คือตาใช่ป่ะ
โอ้ย
นี่คือตาใช่ป่ะแต่พอกดดูมันไม่เจออะ
หืม
ไหนวะทำไงวะ
โอ้ย
งงวะ
เล่นก่อนไหมพี่เจ้าตอนนี้เล่นก่อนไหม
โอเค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 มา พี่หา
โอ้ย คนไหนไปเบี้ยวใส่พี่วะผมขอดูชื่อหน่อยดิ เอ้ยอันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
เราได้แล้วเราได้แล้ว เกิร์ลกลัว
ไหวไหมวะ
เกิร์ลกลัว
เฮ้ยชุบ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  ชุบหน่อยครับชุบหน่อยครับ อ้าวเฮ้ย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  สามตัวตรงนี้สองตัว แดง
เอาตาลงมาอีกมันติดอ๋อโอเค
แดง สวย
ได้น้องรอนึง
แดง เจ็บมาก
รอนึงครับเราลงมาให้ ใช่เหรอเจ็บจัดเลยไง
แดง
โอ้โหโลแปดโมโหจังวะ โลแปดยิงงี้ใครไหวอ่ะ
<coughs> ขอแค่บอก ตัวละครลับเทอร์โบนี่ไง
โอ้ ยโว้ยโว้ย ได้น้องมาตั้งใจเล่นก่อน
แดง
ประมาณ60แบบคนดูตอนนี้สาขาตั้งค่ามันก็เต็มนะ
แดง
ผมก็ยังอยู่สาขาตั้งค่าเหมือนกันผมคุมอยู่เหมือนกัน
แดง ไหวไหมวะ
ไหวดิเฮีย เอ้ยหรือเรายิงหัวหรือเปล่าวะ
ล่วง
จับมือกับก้องเกียรติเหรอตอนนี้เหมือนรอลุ้นครับว่าก้องเกียรติจะมาเทอร์โบหรือเปล่ารอลุ้น
ล่วง หมด หมดว่ะพี่
รอลุ้นครับผมรอลุ้นนะรอลุ้นนะตอนนี้แบบอยากให้รอดูไปรอลุ้นกันไป
เฮ้ยพี่เจอไม่ react เลยอะผมเก็บ3เลยนะ
เห็นเขาบอกว่า เฮ้ย
เฮ้ย
ไอโลแปนเก็บ3เลยเหรอเมื่อกี้อะ
โอ้โห
เฮียยิงไม่ได้ยังไงวะ
อันนี้ความต่อการตอบสนองช้าเหรอครับพี่ โอ้โหเป็นนาทีแล้วนะพี่ เก็บ 3
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
เก็บ3เป็นนาทีแล้วนะ
โคตรตึงอ่ะรออะไรอ่ะคนดูรอดูโลแปดเก็บ4โชว์
ล่วง
โอ้ยล่วง1
ล่วง2เฮ้ยซุบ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 
โว้ยล่วง 2
มันแดงแล้วเขาก็โอ้โห ซุบหน่อยซุบหน่อยซุบหน่อย
ยังไงครับโลแปดผมไม่มีใครมาชุบเลยมึงไม่มีใครรักมึงเลยไม่มีใครรักมึงเลยอ่ะคือไม่มีใครรักมึงเลยให้แค่ลุงท็อปแม่งไม่มีความสามัคคีเลยอ่ะเฮ้ยอะ
ปล่อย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 เขาซุบหน่อยปล่อยเขาซุบหน่อย
วันนั้นผมไม่อยู่ไงแต่เห็นกล้องเก็บมาคุยกับเซียนอะไรเงี้ยโอ้ย
ตั้งค่าพี่เจอมันดีไง
เอาดีๆ
เม็ดเดียว
โอ้ย
มาดิอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
โอ้ยอยู่นี่น้องนี่ ยังไงครับโลแปดเก็บโอ้ย
อัดตัวว่ะ
โลแปดยิงไป 14
ตาท้าย พี่เจิดถ้าผมพาพี่ชนะรอบนี้พี่ส่งเสื้อให้ผมหน่อยได้ไหม
โอ้ยโลแปดถ้าเองมาพี่ชนะรอบนี้นะ
อ่า
พี่ส่งเสื้อเทอร์โบให้เองอ่ะจากประเทศไทยไปประเทศ Laos เลยฟรีทุกลายทุกสีทุกไซส์ทุกคอลเลคชัน
เฮ้ย เอ้ยเอาดีๆผมเอามาแจก
พี่พูดแค่นี้แหละ
FC คน Laos เลยมา
เออพี่ส่งให้มันกระสอบหนึ่งเลย
ได้ มาผมขอจริงก่อนนะคุณดูขอเมมก่อนนะตอนนี้จะเอาเสื้อ
แค่แหละคนดูใครอยู่ Laos ไม่ต้องห่วงเสื้อผมขายถึง Laos อยู่แล้วครับผมเดี๋ยวผมส่งไปให้โลแปดด้วยไม่ใช่กูยังไม่ตายแล้วมึงตายก่อนผมนะ
ไหลมา แดง
มาเกมนี้ผมขอตายวงดูโลแปดเลย ขอบคุณเลยนะครับน้องชายโอ้โหเดี๋ยวพี่แอดไป
เอา
เอา
เฮ้ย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 
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
ผิดพลาดทางเทคนิคครับไม่พี่
GM อาร์โตมาเม้นว่าขอแจมเอาดีโอ้โหลูกพี่เรียนมาลูกพี่
<laughs> ใครยิงแบนนะไปซ้ายยกซ้ายมา
ไป ผมบอกนะไอ้ฟัดมีนะผมไม่อยากจะเล่าประวัติมันนะมันอะไม่เคย
เฮ้ยเอา
เฮ้ย เฮ้ย เอา เฮ้ยแค่ลุงท็อปเหรอครับเนี่ย
ได้
เฮ้ยแค่ลุงท็อปทำอย่างนี้ได้ยังไง โอ้โหมันเดินมาใส่ไม่พักเลยว่ะน้องชาย
โอ้ย
โอ้ยเฮ้ย
มีโดนเม็ดเดียวอ่ะเอ้ยคมจังวะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้เสื้อแน่ๆ
งานงอกคอไก่แล้วงานงอกคอไก่แล้วกูไอ้เหี้ยเอ้ย
เว้ย
ลบหนึ่ง
เอาดีๆเอาดีๆอยาก
ธรรมดาลบแปดไอ้อยากเห็นพี่เก็บสี่ป่ะพี่ถามแค่นี้ ได้ไม่มีปัญหาสบายพี่อะเก็บประจำเล่นสี่สี่อะ
เบสิกปะ
มา
ว้าย
ล้มสอง ธรรมดาธรรมดาลบแปดพี่ไม่อยากยิงไงแต่เด็กมันว้าวพี่ยิงมาถ้าแม่งว้าวขึ้นมาทำไงอะ
โอ้โห